สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ทุกท่านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะ เอฟ ซี ถามมาว่ารอเลขของจ๋าที่ว่าจ๋าจะลงนะคะ เป็นเลขที่จ๋าซื้อใช่ไหมเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะจ๋าลงให้ ก็เหลือเวลาอีกสองวันนะพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่ง สี่โมงเย็นวันที่หนึ่งมาลุ้นกันว่าหวยจะออกตัวไหน แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ที่ ติดตามรอโปรมะขามกวนมะขามมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านแล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองสีชมพูเนาะ ก็คือโปรนะคะจะเหลืออยู่อีกเพียงหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะอีกหนึ่งวันเท่านั้นสำหรับโปรสิ้นเดือนสิงหาหลังจากนั้นนะคะจะเป็นราคาเต็มทั้งหมดเลยดังนั้นนะใครที่อยากได้ มะขามกวนนะคะเป็นโปรของเดือนสิงหาเนี้ยให้รีบทักมาทักมาไว้ก่อนก็ได้นะคะบางท่านอาจจะบอกว่ารอเงินเดือนออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทักเข้ามา สั่งไว้ก่อนนะคะหรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามไว้ว่าเออสนใจนะคะแล้วก็ เดี๋ยวช่วงวันที่ห้าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นวันเงินออกอะไรเงี้ยจะโอนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะก็ยังคงเป็นโปรของเดือนสิงหาแต่ถ้าหลังจาก พรุ่งนี้ไปแล้วนะคะเริ่มวันที่หนึ่งก็เป็น เดือนใหม่ก็โปรเดือนสิงหานี้ก็หมดนะคะ อ่ะมาดูนะคะอันนี้นะคะจะเป็นมะขามสีทองแกะเปลือกเนาะอันเนี้ยแพ็คละ หนึ่งร้อยบาทน้ำหนักนะครึ่งกิโลหรือว่าห้าร้อยกรัมนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทเนาะ หวานนะคะสีทองแกะเปลือกนี้จะหวานพูดตรงๆนะคะว่าถ้าถ้าเรา สั่งแบบนี้ไปใช่ไหมเราไม่ต้องมาเสี่ยงว่าแกะเปลือกแล้วจะเจอหนาวเจอราอะไรอย่างนี้นะคะอันเนี้ยจะเป็น แบบว่าเห็นเนื้อทั้งหมดเลยนะคะเรากินได้ทั้งหมดเลยแล้วก็มะขามกวนนะคะมาดูอันนี้นะคะหนึ่งกระปุกเนี้ยหนึ่งกิโลหนึ่งกระปุกนะคะหนึ่งกิโล แล้วก็ โปรนะคะ มะขามกวนหนึ่งกิโลแถมนะคะ แถมกระปุกเล็กหนึ่งกระปุกนี้นะคะอันเนี้ยจะเป็น ของแถมถ้าสั่งหนึ่งกิโลก็จะได้แถมไปอย่างนี้ นะคะ หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทก็จะได้แบบนี้เลยสั่งสองกิโลก็ได้แถมสองกระปุกนะคะอันนี้สองกระปุกซึ่งในหนึ่งกิโลนี้เดี๋ยว เอฟ ซี ดูนะคะรอบนี้มะขามเยอะมากนะคะหอมด้วย เปิดออกมานี่หอมมากนะคะ อร่อยนะเพราะว่าจ๋าก็เอาไว้กินหนึ่งกิโลเลยนะ อันนี้นะคะอ่าหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะจะส่งฟรี รอบวันนี้นะคะจัดส่งฟรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะอย่าลืมนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทก็โทรมาหรือ add ไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะคะ มาดูแนวทางตัวเลข เลขของพี่แก้วนะคะรีบหาก่อนหมดแผง ของพี่แก้วเนี้ยจะให้ในคลิปนี้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เลขที่ลงให้หางเดียวนะคะสี่หนึ่งแปด สองตัว หนึ่งแปด แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็แปดสี่ สี่แปดนะคะอันนี้จะเป็นเลขของพี่แก้ว อาหางเดียวนะคะแต่ชุดสองตัวนี้จะตัดออกมาจากชุดสามตัวหางเดียวนี้นะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูไว้นานๆแล้วก็ เอฟ ซี ถามมานะคะว่าเลขที่จ๋าซื้อมีตัวอะไรนะคะก็คือเลขรอเลขของจ๋านะก็ ในคลิปนี้แจ้งเลยนะโค้งสุดท้ายแต่เลขคุณต้อมนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ท้ายพายุนะคะต้องรอนะตอนนี้นอนอยู่ เลขของคุณต้อมเนาะ รอฟันนะคะแต่พูดเปรยๆออกมาแล้วแหละ ก็รอฟันก่อนนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายเลขที่จ๋าซื้อนะก็คืองวดนี้ จ๋าจะทุ่มที่หนึ่งห้านะคะสองตัวนะจ๋าชอบมากไม่รู้อั้นหรือเปล่านะแต่สามตัวซื้อศูนย์ หนึ่ง ห้ากับสอง เก้า สาม ซื้อสองหางนะแล้วก็สองตัวเนี้ยจะเน้นซื้อที่หนึ่งห้าเยอะเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงก็อยากให้ตัด ชุดสองตัวทั้งหมดเลย อันนี้นะคะก็ให้ เอฟ ซี ดูไว้เนาะก็สำหรับในคลิปนี้จะมีเลขของพี่แก้วนะคะแล้วก็จะมีเลขของจ๋าที่เอาลงมาให้ เอฟ ซี ดูในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ใครที่ชอบนะคะแนวทางนี้ชอบเลขที่จ๋าลงให้ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋านะคะแล้ว เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านเอาไปเป็นของฝากเอาไปขายนะคะหรือจะรับเป็นมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะก็รีบทักมาหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะคะ อันนี้นะ หรือนะคะ เอฟ ซี จะสั่งอย่างนี้ก็ได้อยากลองชิมเอาอันนี้หนึ่งโลเอาอันนี้หนึ่งแพ็คอย่างนี้ก็ยินดีบริการ เอฟ ซี นะคะโทรมานะคะหรือ add ไลน์มาเลยที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองอ่าบางบางท่านบอกว่า เอฟ ซี บอกว่า อะไรนะ add ไปแล้วมันไม่ขึ้นก็คือเพิ่มเพื่อนในในเบอร์โทรได้เลยนะคะก็คือเมมเมมในโทรศัพท์เลยนะคะ ถ้าไม่ไป add ที่ไลน์นะคะเดี๋ยวมันก็จะเด้งแบบว่าเพิ่มเพื่อนได้นะคะสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะสวัสดีค่ะ